สวัสดีครับชันชัยโดเน็ตกินให้อ้วนตายวันนี้เราอยู่ที่ตรงร้านกาแฟเจ๊ตี วันนี้มาเจ๊ตี เราเรามาเจอตัวจริงแล้ววันนั้นมาเจ๊ตีไม่รู้ไม่มา หลานมาช่วย
อ๋ออ๋ออ๋อเจ๊ตีมาธุระ
วันนี้มาเจอตัวจริงแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไข่ไข่กระทะแล้วก็ กาแฟ กาแฟโบราณร้อนที่นี่
ไข่กระทะกี่ที่คะ กี่ที่กาแฟกี่ที่กับไข่กี่ที่
กาแฟสองนะเอาเอาไข่สองที่ไหมพี่กิน
เออ เออ
อาเชิญนั่งโต๊ะรถหลังว่างค่ะนั่ง
เอาไข่สองที่ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแม่ทำเลยนะครับ
ทำอะไรทำไข่ตรงนู้นทำกาแฟตรงนี้
โอ้ อ้าวอยู่ฝั่งนู้น
นอน
เอ้าย้ายไปอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยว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 แป๊บนึงรอแป๊บนึง
เฉพาะวันหยุดค่ะ เฉพาะวันหยุด
รอแป๊บนึงครับ
ไอเราก็หน้าแตกไปอยู่ตรงนู้นเอ้าสองคนนั้นไม่มา
ไม่วันนั้นพี่ถ่ายพี่ถ่ายตรงนี้
ตลาดโพธิ์ชัยนะ
เออ
ใช่ไหม
แต่ร้านจริงๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
วันนั้นพี่มาถ่าย
ชื่อร้านอะไรนะร้านใครนะ
ร้านก็อยู่ตรงนั้นเลย
ร้านเจ๊ตี
ร้านเจ๊ตีค่ะ
อืม
ร้านเจ๊ตี
ใช่
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไข่กระทะนะครับ
อ่าสองสองชุด
ค่ะสองชุดค่ะ
นี่มาอากาศหนาวหนาวร้อนๆก็ต้องเอ้ยหนาวหนาวก็ต้องมากินของร้อนๆนะ อุ้ยใส่ไข่สองฟองเลย
ค่ะชุดหนึ่งมันเป็นอย่างนั้น
อันนี้ขายชุดเท่าไหร่อะครับ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทนี่นะ
ถ้าเราแบบขอเพิ่มพิเศษสิบบาทเป็นกุนเชียงเพิ่มทำได้ไหมได้เนาะผมขอเพิ่ม
ได้ได้ค่ะ
อะไรพี่พี่เอาอะไรเพิ่มนะ
เพิ่ม
เพิ่มกุนเชียง
เพิ่มกุนเชียงหรือเพิ่มไข่คะ
เพราะกุนเชียง
กุนเชียงนะคะได้ค่ะ
เพราะว่ากุนเชียงอร่อย
อ่ะผมเพิ่มกุนเชียงด้วย
อ่าสองคนห้า
อ่าเป็นพิเศษสองนะคะ
สองเลยโอ้
พิเศษไปเลย
ค่ะค่ะ
มาแล้วต้องจัดเต็มหน่อย
ใช่ต้องจัดเต็มกินให้อิ่ม
ผมไม่เคยกินนะนี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกของไข่กระทะเหรอ
ใช่
โอ้ไปอยู่ที่ไหนมา
ไม่ผมรู้แล้วมันมีแต่ผมไม่เคยกินไง
อืม
อร่อยไหมเนาะไหมคะ
ต้องลองต้องลอง
ต้องชิมเองค่ะต้องลองต้องลองค่ะ
ฮะต้องชิมนะครับ นี่เขาก็จะมีหมูสับ
อันนี้คือธรรมดานะคะ
อันนี้อะไรครับหมูยอ
ธรรมดา ใช่หมูยอหมูสับแล้วก็กุนเชียงอยู่นี่ ค่ะปะ
นี่กุนเชียง
ปีใหม่นี่ได้หยุดไหมไม่ได้หยุดเนาะ
ไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดค่ะ
โอ้โห
ขายปกติเหมือนเดิม
คนเยอะ
โอ้วันนี้
นี่
วันนี้ตื่นขึ้นมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยวันนี้ลูกค้าน่าจะเยอะเนาะ
ไม่ตื่นเวลาเก่าแล้วแหละตีสามค่ะ
โอ
ตีสาม
้ ร้านนี้ขยันมากเลย
ขยันมากไม่รู้เอาเงินไปเก็บไว้ไหนแล้ว
<laughs> นู่นเจ้าของร้านต้องถามเจ้าของร้าน
ครับผมนั่งนี่ก็ได้ครับผม
นั่งนี้ก็ได้นะคะ
ครับผม อุ้ยนั่งหน้านี่ก็ได้นะพี่
ค่ะนั่งตรงนี้ได้เดี๋ยวจัดขนมปังให้
โอเคนั่งตรงนี้แหละ ครับนี่กาแฟมาแล้ว
อ่า
นี่ไข่กระทะ
นี่อันนี้คือสุกเลย
ผมขอถ่ายรูปหน่อยพี่เดี๋ยว
ค่ะอันนี้คือสุกแล้ว
พี่เอาไปผม
เอาไฟใช่ไหม
อ่ะ
นี่
มันไม่ได้เห็นไม่เห็น
อืม
ค่ะ
วันนี้หลานไม่ได้ช่วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พิเศษรอแป๊บหนึ่งใกล้ร้าน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอผมขอยืนดูหน่อยวันนั้นจะ
มาแต่ลาว
นี่เป็นแบบนี้แบบนี้เลยนี่ของผมเหรอ
ทำได้เขาก็เก่งนะว่าทำได้เนาะ
ไม่ไม่ไม่ให้พี่ถ่ายเฉยของพี่
ให้ถ่าย
อ๋อเดี๋ยวผมถ่าย
พิเศษ
เดี๋ยวรอเขามีคิวเยอะ
ก่อน โอ้เอาเรียบร้อยครับ
เออร้านก๋วยเตี๋ยว
ให้ผมไปเสิร์ฟให้เลยครับ
ไม่ไม่ไม่ เอานี่เอาไปร้านก๋วยเตี๋ยวอีกอีกจานหนึ่งในร้านนะบ้า
นี่
ใส่ถุง ค่ะ อันนี้ค้างไหน เออเอาเอาเอาไปล้าง
เออเดี๋ยวแจ้งพิกัดร้านกันนะที่นี่อยู่ที่ตลาดโพชัยนะ
ใช
ของ
่
เออ
พี่เป็นพิเศษสองเนาะ
อ่าพิเศษสอง
จังหวัดหนองคายนะครับเป็น ตลาดเช้านะที่นี่เนาะพี่เนาะ
จ้าตลาดเช้า
ทำให้ค้าที่ตลาดเช้านะ
ค่ะค่ะตลาดเช้าตอนเช้าเลยค่ะขายถึงเที่ยงแค่นั้นนะคะ
ขายถึงเที่ยงคือจบ
ค่ะ
แล้วพี่อยู่ถึงเที่ยงไหม
อยู่ถึงเที่ยงค่ะ
อ๋อนี่นะใคร
เดี๋ยวถ้าไม่อยู่ถึงเที่ยงก็หักเงิน
นี่อันนี้ของผมใช่ไหมครับ
ค่ะของพี่ค่ะ
นี่ เราจะมีใส่เนยไปก่อนนะ
ค่ะ
ให้มันออกอะไร
ให้เนยละลายก่อน
ให้เนยละลายให้มีรสชาติของเนยนะ
ค่ะ
นี่
ดูได้ก่อน
นี่นะร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่ตีสามครึ่งใช่ไหมพี่
ตีสามตีสามถึงเที่ยง
ตีสาม ตีสามเลยเหรอ
ค่ะตีสามถึงเที่ยง
โอ้แสดงตลาดนี้ก็เปิดดึกแล้วสิ
อืมก็
ใช่หมูปลาตั้งโขอะไรมาแต่เช้าค่ะ
อ๋อ
ใช่คือพ่อพ่อค้าที่เป็นเขาก็จะไม่กินกาแฟกินอะไรด้วยไง
อ๋อ
ถ้าร้านนี้มาเจ็ดโมงก็ขายไม่ดีนะจ๊ะ
นี่
เอออ๋อน้องเนี่ย
เออไปเอาขนมปังให้พี่เขาสี่ชิ้นก่อนไป นี่คือพวกกุนเชียงของพี่นะคะ
อื
อ่านี่กุนเชียงจุกจุก
ม อันนี้ห้าสิบบาท
ใช่เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะให้มันเป็น
อ่าโอเค ให้มัน
อันนี้อันนี้
ยางหวาน
สุกหน่อย
แม่ค้าคนไทยป่ะ
เออใส่ถุง
มัน
คนฝั่งนู้น คนฝั่งนู้นอ่ะ
ว่าแล้วผิวพรรณไม่ใช่คนไทย
เนาะสวยเนาะ
เขาสวยผิวพรรณไม่ใช่คนไทย
สี่ชิ้นสี่ชิ้นเร็วๆพี่เขารออยู่
หนองคายก็จะอยู่ติดประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนาะ สามารถข้ามไปเที่ยวหากันได้ตอนนี้ โอ้โหน่ากินมาก
นี่คือเพิ่มของพี่นะคะ
เพิ่ม
ค่ะเพิ่มกุนเชียงเลย
พิเศษกุนเชียง
อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว
พิเศษกุนเชียง โอ้นี่ ได้แล้วแม่ค้าบอก
ค่ะ
เอาสิครับ รออะไรเดี๋ยวเราไปกินกัน
พี่นั่งตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ใช่
มีช้อนส้อมก็อยู่นี่นะคะ
นี่
ตรงตรงตรงนี้นั่งได้ไหม
ได้หมดได้หมด นี่นะ
ได้แล้ว
ขายดีนะพี่เนาะ
จ่ายเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ
นี่แต่ผมกินครั้งแรกจริงๆนะ
แล้วครั้งแรกจริงเหรอ
จริงๆผมไม่
มันอร่อยมากเลย
ผมไม่เคยกิน
นี่เนี่ยเขาไม่ไม่ไม่ติดกระทะเลยเห็นป่ะ
มันไม่ใช่อาหารของคนไทยไหมเหรอ
ก็เป็นอาหารเวียดนามเอ้ย
อาหารเวียดนามหรืออาหารที่ไหนครับ
เวียดนามนะ
อาหารของคนไทยใช่ไหม
ไม่ไม่มันมาขายในประเทศไทยมันไม่ใช่อาหารไทย
ไม่เขาดัดแปลงมันเป็นเป็นเบรคฟาสต์สมัยก่อนเอา
อ่านี่ของพี่ เออพี่รับขนมปังไหม
ไม่เอาครับวันนี้
ไม่เอานะคะกาแฟไหม
ครับผมได้กาแฟได้แล้วได้แล้ว
กาแฟได้แล้วเนาะ
อ๋อเดี๋ยวขอดูนิดนึง
อ่าอันนี้วิธีทำขนมปัง
อื ขนมปังนี่ชิ้นละสิบห้าบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ขนมปังเอาไปทำอะไรพี่
ก็กินอ่ะพี่เอาไหม
กิน พี่ลองชิมไหมทานกับไข่กระทะ
เออใส่กระชะเอา
กินไม่เป็น
ชิ้นหนึ่งสิบห้าบาทก็กินเลยมันก็เป็นคล้ายๆเบอร์เกอร์เนี่ย
เหรอ
อืม
นี่มี
เอาจัดมาให้พี่แล้วสองเส้นพี่แจ๊
อ๋อมันจะกินคู่กันใช่ไหมพี่
ให้พี่สองชิ้น
มันจะกินคู่กันใช่ไหมแบบนี้
กินคู่กัน อ๋อก็ใส่หมูบดให้ด้วยไอ้หมู
อ๋อ
อ่าก็มันมีสองหน้า
หมูรวนให้ด้วย
มีสองหน้าหมูยอกุนเชียง
อันนี้หมูยออย่างเดียว
อันนี้หมูยอกับกุนเชียง และอีกหน้าหนึ่งเป็นหมูสับ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
นี่นะ ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาหนองคายก็ต้องได้กิน พูดถึงในกรุงเทพเราก็มีขายไม่ใช่เหรอ
มีแต่ก็ต้องหาเรื่องอาหารเวียดนามไงร้านอาหารเวียดนาม
อ๋อแสดงเป็นอาหารเวียดนาม
ใช่ เพราะว่าเขาแป้งข้าวจี่แบบนี้เราบ้านเราไม่นิยมทำไง
อ๋อใช่ใช่ขนมปังอย่างนี้นะ
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้ก็หาซื้อใน Lazada ในอะไรได้อยู่
มีมีแล้วนะ
มีมีแต่ต้องสั่ง ไปไปกินกันไป
ไปเดี๋ยวเราไปกินกัน
ครับขอบคุณนะครับ